อันนี้มันคือส้มกินเปลือก แล้วเราจะมากิน
สวยอ่ะ
จะมากินกัน ทุกคนเรามากิน
ที่เอามาของอันนั้นจะขาดมันนะ
ส้มโอกินเปลือกกันนะ ภาษาไทยใหญ่พูดว่าอะไร เดี๋ยวเราถามผู้รู้ แม่เฒ่าเขาฮ้องอย่างนี้
กิน มันอื่นว่ะ
มาหาก็
มันอื่น
มาอื่น กินได้ไหม กินได้ไหม ลองกินอะไรเดี๋ยวเท่า
เฮ้ย
ลองกินป้าเปลือกอะไรเนี่ย
ยามกินมันลายมันลาย กินปลาเปลือกจะลายเนี่ย
อืม
มันน่ะ
เอากินดู
กินทั้งเปลือกไม่ได้เหรอ
นางจะกินด้วยน่ะ เดี๋ยวกินให้ดูเลย
อะเท่า
มาลายมาลาย
อ่า
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวกินให้ดูเลยอ่ะ
เนี่ยกินได้
กินเลยเอาเลย
แต่อันนี้เอาออกก่อนใช่ไหม
เออเอาออกก่อนให้ไหนอ่ะเออ
อ่า
มันไม่เอาออกก็กินทั้งนั่นเลย
เอาออกนิดนึง
นะ
อ่า
เอากินเปลือก
ใช่ กินเปลือก อันนี้ก็เรียกเปลือกเหมือนกัน
อ๋อแต่ไม่มีในอันนั้นเนาะ
ใช่
อังเตียกกล้วยกับว่านะทำนางมาปักไข่เตียกก็รู้
มันก็ หอมเหมือนส้มโอเลยนะทุกคน
เออ ก่อปุ่นนั่นมาน่ะ
อร่อยเอ้
หอมเหมือน
ว่าไข่
ยนั่นเอ
ส้มโ
ที่นั่น
ง
อ
อังปีดีนะเฮืองก็ยาวดีนะว่าไหนว่า
มาชิมดู
ให้ไม่เท่าชิมด้วย
กินไม่เท่ากินละเกี้ยวมันละ
นาง ยงคำว่าแม่ไข่ เอาเอวดู หืม
เป็นไง
มันก็
เออนั่นน่ะเขาว่ามีเสียงไอ้ทอไหนเนี่ยก็ให้
ขมๆ อ๋อแต่เนื้อมันอยู่ตรงนี้เห็นเนื้อมันแล้วนิดนึง
เออนี่
ปาดเลยไหม
เอาเลย
มันแบบแน่นมากอ่ะ
มาของ
เท้าอะไร
สัมภาษณ์
ให้ไม่เท่ากินไง
ให้ทำเมื่อกี้
แล้ว
นี่ ลองกินเนื้อตรงนี้ดูนะทุกคน
เออชัวอัพชม
อืม
ไม่เท่ากินให้ไม่เท่ากิน
แม่เท่าห้ามมากิน
ทำเมื่อกี้มันชอบกินละเคี้ยวเคี้ยวมันละเคี้ยวจิ๊บ
อืม เนี่ย
เออ
โอ้โรยเกลือลงไปเลย
ไปแล้วแล้วแล้วน้ำนะโยกินยังชมนะ นั่นนะ
อืม
กินกับเกลือจ้ะ อืม ใส่เกลือแล้วอร่อย อืม ทะเดนแถมแถมว้าว
ขาวจั๊วะ
สวยงามมากอะโวคาโดบนดอยมากินกันเลย
ฉันไม่ ไม่เห็นตาแล้วเนอะ
อืม อันนี้พันธุ์พื้นบ้าน
พันแฮทเหรอ
จะกินแล้วนะ
มันจะเห็นไหม
มืดไหม
เออไม่มืด
อืม
อืม
อร่อย หนึบมากเลยค่ะ โอเค